วันนี้หวานจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Claude เอ ไอ เอ ไอ ที่ใครหลาย ๆ คนบอกว่าเขียนภาษาไทยได้ดีกว่า ChatGPT คลิปนี้หวานจะพาทุกคนไปเริ่มต้นตั้งแต่การสมัครใช้งาน และไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะว่าจะเจ๋งกว่า ChatGPT จริงไหม เดี๋ยววันนี้เราไปลองใช้งานกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ จากสถิติหลังบ้าน คนที่เข้ามาดูคลิปช่องของหวาน ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ หวานเลยอยากชวนทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผู้หญิงแก้มกลมหน่อยนะคะ หวานและทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ และถ้าใครใจดีไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ เวลาหวานอัพคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะ Claude เอ ไอ เนี่ยนะคะเป็น generative เอ ไอ ประเภท Large Language Model ถูกพัฒนาโดยบริษัท Anthropic ซึ่งทีมที่พัฒนา Anthropic เนี่ยนะคะก็เคยเป็นพนักงานของ Openai ค่ะ และวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มีความคล้ายกับการใช้งาน ChatGPT เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งกันเลยดีกว่านะคะ และใครหลาย ๆ คนที่เคยใช้ทั้ง ChatGPT และ Claude เอ ไอ หลายคนก็บอกว่า Claude เอ ไอ เนี่ยสามารถให้ข้อมูลเป็นภาษาไทยได้ดีกว่า ChatGPT ค่ะ ซึ่งหวานเองหลังจากที่ได้ลองใช้ Claude เอ ไอ มาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างเห็นด้วยเลยค่ะ วันนี้นะคะหวานก็เลยอยากจะมาทำคลิปสอนสมัครใช้งาน Claude เอ ไอ รวมถึงเดี๋ยวเราไปลองให้ Claude เอ ไอ เขาช่วย generate content ให้เราดูค่ะว่า ภาษาไทยที่เขาบอกกันว่าเก่งๆเนี่ยนะคะ จะเก่งสักแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราไปลองใช้กันค่ะ เปิดหน้าเว็บไซต์ Claude เอ ไอ ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ หรือคุณจะ search ผ่าน Google ก็ได้ค่ะ C L A U D E เว็บไซต์นี้เลยนะคะ หลังจากนั้นคุณจะเจอกับหน้าเว็บแบบนี้ค่ะ ถ้าใครใช้เบราว์เซอร์ Chrome แล้วก็ล็อกอิน Google Email อยู่เนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะสมัครผ่าน Google Account ได้เลยค่ะ หรือถ้าคุณไม่ได้ใช้ Chrome นะคะ คุณก็สามารถที่จะกรอกอีเมลตรงนี้ แล้วก็ continue with email ได้เลยค่ะอ่ะสำหรับการสมัครแบบง่ายๆนะคะ หวานก็แนะนำเป็น Google Account ค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะมีให้เรา confirm ค่ะว่าเราอายุมากกว่า สิบแปด ปีนะคะ ติ๊กถูกที่ตรงนี้แล้วก็กด continue ได้เลยค่ะสำหรับ Claude เอ ไอ นะคะ คุณสามารถใช้ฟรีได้นะคะ หรือหากใช้งานเยอะๆเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีแพ็กเกจ Pro ให้เราเลือก subscribe ได้ด้วยค่ะ ซึ่งราคาแพ็กเกจ Pro Plan เนี่ยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญต่อเดือนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้งานนะคะ หวานแนะนำว่าให้คุณทดลองใช้ฟรีก่อนนะคะ ถ้าใช้ฟรีแล้วชอบ เดี๋ยวเราค่อยไปสมัครใช้งานกันค่ะ เราก็กดที่ stay on free plan ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าหน้าเว็บเนี่ยจะมีความคล้ายกับ ChatGPT มากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าใครเคยใช้ ChatGPT มาก่อนนะคะ หวานเชื่อว่าคุณก็สามารถใช้ Claude เอ ไอ ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เพราะวิธีการใช้งานเนี่ยก็คล้ายกันมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าใน Claude เอ ไอ เนี่ยสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าเรากดที่ปุ่มบวกตรงนี้เนี่ยนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ได้ อัปโหลดรูปได้ แล้วก็ add from GitHub ได้นะคะ ส่วนไอคอนรูปใบไม้ตรงนี้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถเลือกโทนเลือกสไตล์ได้ค่ะ ว่าต้องการที่จะให้ Claude เอ ไอ เนี่ยเขา generate ข้อมูลออกมาเป็นรูปแบบไหนค่ะ ด้านขวานะคะ เราสามารถเลือกเวอร์ชันของ Claude เอ ไอ ที่ต้องการใช้งานได้ค่ะ ซึ่งสำหรับแพ็กเกจ Free Plan เนี่ยนะคะ ก็จะ default ไว้ให้อยู่ที่ Claude สามจุดห้า Sonnet ค่ะ ซึ่งถ้าคุณสมัครแบบ Pro เนี่ยนะคะ คุณสามารถเลือกใช้ได้ระหว่าง Claude สามจุด จุดห้า Claude สามจุดเจ็ด หรือ Claude สาม Opus ค่ะ ด้านซ้ายมือของหน้าเว็บเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถกดเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆของ ChatGPT เลยค่ะ เวลาที่เราคุยกับ Claude ไปสักพักแล้ว เราสร้างแชทใหม่ ด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น list รายการแชทที่เราเคยคุยกับ Claude ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครเคยใช้ ChatGPT มาก่อนนะคะ คุณสามารถใช้งาน Claude ได้สบายๆ การใช้งานเหมือนกันมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มลองคุยกับ Claude กันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะอ่ะทักทายเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวหวานจะลองให้เขาช่วยเขียนบทความให้เราดีกว่านะคะ แล้วเราไปดูกันว่าสำนวนการใช้ภาษาไทยของเขาเนี่ยจะเจ๋งแบบที่ใครๆเขาว่ากันหรือเปล่านะคะ คุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการทำการตลาด สินค้าครีมบำรุงผิวและครีมกันแดด ช่วยเขียนบทความเกี่ยวกับ ห้า วิธีดูแลผิวในช่วงหน้าร้อนให้หน่อยค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ เขาก็ generate บทความออกมาให้เราทั้งหมด ห้า วิธีเลยค่ะ ห้า วิธีดูแลผิวให้สวยสุขภาพดีในช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนของประเทศไทยมาพร้อมกับแสงแดดจัด อากาศร้อนอบอ้าวและความชื้นสูง มีเกริ่นก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปบอกว่า ห้า วิธีนั้นมีอะไรบ้างค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อผิวพรรณของเรา ไม่ว่าจะเป็นผิวมันวาวเกินไป สิวอุดตัน ผิวหมองคล้ำ หรือผิวแห้งลอก การดูแลผิวในช่วงหน้าร้อนจะมีความสำคัญเป็นพิเศษ วันนี้เรามี ห้า วิธีดูแลผิวที่ช่วยให้คุณรับมือกับหน้าร้อนได้อย่างมั่นใจ อ่า แล้วเขาก็ list รายการมาทั้งหมด ห้า วิธีนะคะสำหรับการดูแลผิวให้สวยสุขภาพดีในช่วงหน้าร้อนนะคะ วิธีแรกคือการใช้ครีมกันแดดเป็นประจำทุกวัน ซึ่งเขาก็อธิบายมานะคะว่าทำไมเราถึงควรจะใช้ครีมกันแดดนะคะ และมีการบอกเคล็ดลับเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าให้ทาครีมกันแดดซ้ำทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะอ่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน ข้อ สอง ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยนแต่ล้ำลึก ข้อ สาม เพิ่มการให้ความชุ่มชื่นที่เหมาะสม สี่ เพิ่มวิตามินซีในการบำรุงผิว และ ห้า อย่าลืมดูแลผิวกายและริมฝีปากนะคะอ่ะเรามาดูวิธีการเขียนของเขาอีกนิดนึงนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยใช้ครีมกันแดดเป็นประจำทุกวัน แสงแดดในหน้าร้อนมีรังสี ยู วี ที่รุนแรงมาก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของริ้วรอยก่อนวัย จุดด่างดำ และความเสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนัง ควรใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ อย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบ และมีการป้องกันแบบ broad spectrum ที่ครอบคลุมทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี อ่ะเราได้บทความมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวหวานจะสั่งเขาต่ออีกสักนิดนึงค่ะ ไปดูความสามารถเขาต่ออีกนิดนึงนะคะ หวานจะพร้อมต่อลงไปแบบนี้เลยนะคะ ช่วยเขียนคำโฆษณาสำหรับสินค้าครีมกันแดดที่มีคุณสมบัติพิเศษคือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ป้องกันทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ซึมลงผิวง่าย ทาซ้ำได้ เนื้อครีมไม่หนัก อ่อนโยนแม้ผิวบอบบาง ป้องกันแสงแดด พร้อมบำรุงผิว อยากได้คำโฆษณาจึ้งๆ เพื่อนำไปทำเป็นรูปโฆษณาสำหรับโพสต์บนช่องทางออนไลน์ คุณช่วยคิดคำโฆษณามาสัก สิบ ประโยคที่เหมาะกับวัยรุ่นผู้หญิงอายุ สิบแป แปดถึงยี่สิบห้า ปี บุคลิกของแบรนด์เปรี้ยว ซ่า ชอบทำกิจกรรมท้าแดด อยากได้คำโฆษณาที่คล้องจองกันจำง่ายและไม่ยาวเกินไป แล้วเขาก็ generate คำโฆษณาออกมาให้หวานทั้งหมด สิบ ประโยคแบบนี้เลยค่ะ แดดแรงแค่ไหนเราไม่หวั่นกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ที่เข้าใจทุกไลฟ์สไตล์ท้าแดดทุกวันผิวสวยปังไม่มีพัง ด้วยการปกป้อง ยู วี เอ ยู วี บี ขั้นเทพ เนื้อบางเบาไม่เหนอะหนะ ปกป้องผิวซ่าได้ทั้งวันอ่าอันนี้ก็จะแบบตามที่เรา brief ไปนะคะว่าบุคลิกของแบรนด์อยากให้แบบเปรี้ยวซ่า ชอบทำกิจกรรมท้าแดดนะคะ ซัมเมอร์นี้ไม่มีหยุดปกป้องผิวพร้อมบำรุงในขั้นตอนเดียว แดดแรงแค่ไหนก็สู้ได้โดนใจ ทาซ้ำได้ไม่เหนียวเหนอะหนะสู้แดดปังๆ ผิวสวยพร้อมลุย กันแดดเนื้อบางเบาที่ซ่าที่สุดอ่านี้ดูเปรี้ยวซ่ามากเนาะอันนี้ดูแบบได้ท้าลงท้าแดด ผิวเป๊ะไม่มีพัง สวยซ่าทุกวันด้วยกันแดดตัวจี๊ดหวานคิดว่าน้อง Claude เอ ไอ เนี่ยสามารถ generate content ออกมาได้โอเคเลยนะคะคำโฆษณาเนี่ยใช้ได้ในหลาย ๆ ข้อเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างตรงกับ brief ที่หวาน prompt ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหวานลองสั่งเขาต่อไปอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ซึ่งหวานว่าคำโฆษณาในหลาย ๆ ข้อเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยค่ะ แต่หวานชอบข้อ หก นะซัมเมอร์นี้ไม่มีหยุดปกป้องผิวพร้อมบำรุงในขั้นตอนเดียว เดี๋ยวหวานจะสั่งงานเขาต่อไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ชอบข้อ หก ค่ะ คุณช่วยต่อยอดนำโฆษณานี้มาเขียนเป็นบทความให้หน่อยค่ะอ่ะเราจะขยี้ข้อ หก ไปอีกนะคะ ให้เขาช่วยเขียนบทความเพิ่มให้กับเราไปอีกนะคะอ่ะหัวข้อซัมเมอร์นี้ไม่มีหยุดปกป้องผิวพร้อมบำรุงในขั้นตอนเดียว สาวๆที่รักความสนุกและชีวิต active คงไม่อยากให้แสงแดดจัดๆมาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตใช่ไหมล่ะอ่ามีการตั้งคำถามนะคะ ก่อนที่จะนำไปสู่บทความของเรานะคะซัมเมอร์นี้ไม่ว่าคุณจะอยากออกไปผจญภัยท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง เราขอแนะนำ item ที่จะเป็นเพื่อนซี้คู่ใจของคุณตลอดหน้าร้อนนี้ เมื่อความสนุกไม่ควรมีขีดจำกัด สาวซ่าอย่างเราไม่ต้องการอะไรที่มาหยุดความสนุก โดยเฉพาะแสงแดดที่แรงขึ้นทุกปี แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะครีมกันแดดสูตรพิเศษของเราจะช่วยให้คุณลุยได้ทุกกิจกรรมกลางแจ้งอย่างมั่นใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องผิวคล้ำเสียหรือจุดด่างดำ ไม่ต้องเสียเวลาหลายขั้นตอนในการบำรุงผิวอ่าเขาเอา brief ที่หวานได้ prompt ไปเนี่ยนะคะ เขียนเป็นบทความได้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งหวานยังยืนยันคำเดิมนะคะ ว่าถ้าหวานเห็นบทความนี้ในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าหวานไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นการ generate ด้วย เอ ไอ เพราะว่าคำพูดเขาที่เอามาเรียบเรียงในบทความนี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคน และประโยคแต่ละประโยคเนี่ยอ่านแล้วค่อนข้างลื่นไหลนะคะนำจุดเด่นที่หวาน prompt ลงไปเนี่ยมาเขียนได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยค่ะ ซึ่งสำหรับหวานแล้วนะคะ หวานรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการสมัครและใช้งาน Claude เอ ไอ นะคะสำหรับ Claude เอ ไอ เนี่ยนะคะ หวานรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับใครที่เป็น Content Creator และต้องเขียนบทความที่เป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะ Claude เอ ไอ ทำได้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ เชื่อว่าถ้าคุณได้ลองใช้ Claude เอ ไอ เป็นผู้ช่วยของคุณเนี่ยนะคะ น่าจะช่วยให้การทำงานของคุณง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ และสำหรับใครที่ชอบเรียนรู้เรื่องของการใช้ Generative เอ ไอ ในการทำงานด้านต่างๆนะคะ ในช่อง YouTube ผู้หญิงแก้มกลมเนี่ยนะคะ หวานได้ทำ Playlist มือใหม่หัดใช้ เอ ไอ รวมคลิปสอนใช้ Generative เอ ไอ ในการทำงานด้านางๆ ในนั้นเนี่ยมีวิธีใช้ เอ ไอ หลายเว็บไซต์เลยค่ะ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้เนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปใน playlist นั้น แล้วก็ไปไล่ดูคลิปแต่ละคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้ค่ะ และถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนใช้ generative เอ ไอ ในการทำงานด้านต่างๆ การสอนใช้ Canva ตั้งแต่เริ่มต้น และการใช้ Canva ในการทำงานแต่ละด้าน การวาดรูปหารายได้เสริมและทำ digital product เพื่อส่งขายเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ไอ จี และ Lemon แปด ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย